ด้วยความห่วงใยในการเดินทางและคุณภาพชีวิตของพี่น้องชาวอีสาน พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี จึงมีข้อสั่งการให้นายศักดิ์สยามชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม เร่งรัด กำกับ ติดตามการพัฒนาด้านคมนาคมขนส่งในพื้นที่ภาคอีสาน ได้แก่ จังหวัดอำนาจเจริญ ยโสธร และมุกดาหาร โดยเมื่อวันที่ 15 ตุลาคมที่ผ่านมา นายศักดิ์สยามชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ได้ลงพื้นที่ติดตามข้อสั่งการจากนายกรัฐมนตรี ในการพัฒนาเส้นทางคมนาคมขนส่งให้แล้วเสร็จตามแผนที่วางไว้ ทั้งทางถนน ทางราง ทางน้ำ และทางอากาศ ให้ได้เกิดประโยชน์ต่อการเดินทางและขนส่งอย่างเต็มศักยภาพ โดยมีโครงการสำคัญในภาคอีสาน ได้แก่ โครงข่ายคมนาคมทางถนน ก่อสร้างมอเตอร์เวย์2สาย คือ สายบางปะอินนครราชสีมา ระยะทาง 196 กิโลเมตร และเตรียมต่อขยายจากนครราชสีมา ขอนแก่น ระยะทาง 202 กิโลเมตร ก่อสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 6 อุบลราชธานี สาละวัน เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจการค้าชายแดน บูรณาการพัฒนาโครงข่ายมอเตอร์เวย์ รถไฟทางคู่ และรถไฟความเร็วสูง ตามกรอบแผนแม่บท MR Map จำนวน 4 เส้นทางในภาคอีสาน โครงข่ายคมนาคมทางราง ก่อสร้างรถไฟความเร็วสูง สายกรุงเทพหนองคาย แบ่งเป็นช่วงที่ 1 กรุงเทพนครราชสีมา ระยะทาง 252 กิโลเมตร และช่วงที่ 2 นครราชสีมาหนองคาย ระยะทาง 355 กิโลเมตร ก่อสร้างและผลักดันรถไฟทางคู่ 9 เส้นทาง ช่วยให้การเดินทางและขนส่งทางรถไฟ สะดวก รวดเร็วและปลอดภัย ไร้จุดตัดระดับพื้นดิน โครงข่ายคมนาคมทางอากาศ พัฒนาท่าอากาศยานในภาคอีสานทั้ง 9 แห่ง ซึ่งแบ่งเป็นท่าอากาศยานที่เชื่อมโยงสู่ประเทศเพื่อนบ้านในภูมิภาค 5 แห่ง ส่งเสริมการท่องเที่ยวเมืองรอง 3 แห่ง และรองรับการท่องเที่ยวเชิงกีฬาอีก 1 แห่ง รวมถึงเร่งรัดการพัฒนาโครงข่ายคมนาคมขนส่งในพื้นที่ภาคอีสาน 3 จังหวัด ได้แก่ จังหวัดอำนาจเจริญ มีการพัฒนาโครงข่ายถนนจำนวน 7 โครงการ รวมระยะทาง 235 กิโลเมตร และการศึกษาความเป็นไปได้ของการพัฒนาเส้นทางรถไฟสายใหม่ ช่วงวารินชำราบ อำนาจเจริญ เลิงนกทา จังหวัดยโสธรมีการพัฒนาโครงข่ายถนนจำนวน 9 โครงการ รวมระยะทาง 230 กิโลเมตร และการศึกษาความเหมาะสมเส้นทางรถไฟสายใหม่ ช่วงร้อยเอ็ด ยโสธร ศรีสะเกษ จังหวัดมุกดาหาร มีการพัฒนาโครงข่ายถนนจำนวน 7 โครงการ รวมระยะทาง 128 กิโลเมตร และเตรียมดำเนินการก่อสร้างทางรถไฟสายใหม่ ช่วงบ้านไผ่ มุกดาหาร นครพนม ซึ่งได้รับการอนุมัติจากคณะรัฐมนตรีแล้ว รวมถึงศึกษาความเป็นไปได้ของการก่อสร้างท่าอากาศยานมุกดาหาร เพื่อรองรับการเดินทางจากภาคอีสานตอนกลาง และประเทศเพื่อนบ้าน โครงข่ายคมนาคมขนส่งเหล่านี้คือความมุ่งมั่นตั้งใจของรัฐบาล ที่จะเร่งรัดผลักดันให้เกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรม ให้ชาวอีสานบ้านเฮาสุขสำบาย อยู่ดีกินดี มีความสุข อย่างมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน